รู้ตัวอีกทีว่าผมขึ้นมาบนฝั่ง ขึ้นมาบนฝั่งนะ แต่ผมก็ยังงงอยู่ว่าใครช่วยผม แต่ในความคิดผมอ่ะผมคิดว่าปลาสวาย เป็นตัวช่วยผมดันผมขึ้นมาจากน้ำ
จะไปรู้เหรอ ยังไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแพทย์อยู่นะ
Speed
And action.
เย้ไม่ไม่ใส่เกงในเข้าวินได้ไงวะเนี่ย
Speed
And action.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในรายการแหวกแนวจะมาเล่า อี พี ที่ สองนะครับผม
อันนี้เนี่ยอันนี้มองกล้องแต่ตอนเล่ามองกู
เอาได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่
เออจะจังหวะจะดีกว่าจะดีกว่า
เดี๋ยวขอเติมพลังอีกทีหนึ่ง จะได้เล่าเล่ายาวแบบลื่นปื้ดลื่นปื้ด
เมื่อวานแม่บ้านต้มไก่อร่อย
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยมากเลย
แต่
อร่อยจนกูนั่งฟังมึงสองคนกูคงจะกูคงไม่ได้เล่าหรอกจะมาเล่านี่ไม่ได้ทำมาโอ้โหก็เกือบปีเหมือนเหมือนเหมือนกันครับผม อย่าติดอ่างสิ จะได้เล่าเล่ายาวแบบลื่นปื้ดลื่นปื้ด
อร่อย
อร่อยมากเลย
แต่
อร่อยจนกูนั่งฟังมึงสองคนกูคงจะกูคงไม่ได้เล่าหรอกก็เกือบปีเหมือนเหมือนเหมือนกันครับผม
ไป
Speed
And action.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมจ่าดับแหวกแนวนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการแหวกแนวอีกเช่นเคย แต่จะเป็นในรายการของแหวกแนวจะมาเล่าครับผม อี พี ที่ สองครับหลังจากที่เล่า อี พี หนึ่งไปก็ห่างไปหลายเดือนอยู่นะถึงจะมาทำแบบนี้ใหม่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องส้นตีนเนี่ยหลายช่องเหลือเกินหลายรายการเหลือเกิน แหวกแนวที่จะมาเล่าคือแหวกแนว
อร่อย
จะมาเล่า
เมื่อวาน
แล้วก็
แม่ครัว
ใช่เมียแล้วก็เมียโคตรสวยกินต้มไก่ด้วยเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยจะได้เล่าไหมไหนเวน
กำลังกินต้มไก่เมื่อวานไง
โอ้โห ใส่น้ำท่อมกูไหมกูต้มให้ ก็วันนี้แหวกแนวจะมาเล่าเรื่องของผมก็คือเป็นความเข้าใจผิดของผม ประมาณห้าถึงหกปีเรามารู้ความจริงที่หลังตอนที่นั่งคุยกับกับพ่อถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องแบบไหนยังไง ก็ฟังครับผมก็ ถีบแม่งเลย ไม่ใช่ไม่ใช่มึงนี่พากูเคิมตลอดเลยโอ้โห ลองลุก
ไอ้หมูแดงตกใจ
งงอะไรว่าถ่ายงานก่อนนั่งนั่งนั่งเฝ้าพ่ออยู่นี่แหละ
กำลังนอนไปบน
ก็ประสบการณ์นี้ตอนนี้ผม อ่าประมาณผมประมาณ สามขวบสี่สี่ขวบ พ่อกับแม่ผมทำงานอยู่ร้านบ่อปลาอ่าก็คนก็มาตกปลาปกติปกติเขาแหละ แล้วทีนี้ผมไปได้อาหารเม็ดมาไงอาหารเม็ดก็อยากจะโยนให้ปลากินอะไรอย่างเงี้ย โยนให้ได้กินสักพักนึงอ่ะ ในหัวคิดว่าแบบอยากกระโดดเล่นน้ำไง แต่ความคิดเด็กน้อยคือกระโดดกระโดดไปปุ๊บ ไม่ไม่รู้ว่าจมหรือว่าจะลอยไงพอผมกระโดดลงไปปุ๊บ จม หายลงไปในน้ำได้ประมาณสักสี่ห้าวิมั้ง ผมก็รู้ตัวอีกทีว่าผมขึ้นมาบนฝั่ง ขึ้นมาบนฝั่งนะ แต่ผมก็ยังงงอยู่ว่าใครช่วยผม แต่ในความคิดผมอ่ะผมคิดว่าปลาสวาย เป็นตัวช่วยผมดันผมขึ้นมาจากน้ำ ผมคิดแบบนี้มาประมาณ หกปีเจ็ดปีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเมื่อกี้พ่อมึงโพไซดอนไงมาดันขึ้นมาจากน้ำนะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
คุยกับป่าได้
อืม
คุยกับปลาได้
กูก็งงอยู่ว่าปลาสวายมันช่วยกูยังไง
เป็นตัวพ่อแมนบอก
เออ แล้วทีนี้ก็ผ่านมาประมาณ กูอยู่ประมาณมหนึ่งใช่ไหมกูก็นั่งคุยกับกับพ่อกูเรื่องนี่แหละ
ผ่านมากี่ปีกี่ปี
เออผ่านมากี่ปี
ก็ อุ้ยตั้งแต่กูสามสี่ขวบจนกูขึ้นมหนึ่งอ่ะ
หกหกปีนะหกเจ็ดปี
เออประมาณเจ็ดปี
ไม่ใช่ประมาณใช่ประมาณเจ็ดปีนั้นก็นั่งคุยกับพ่อ
มึงเข้าใจปีมันเจ็ดปี
ใช่กูเข้าใจผิดมาเจ็ดปี
เอาเอาเอา
กูคิดว่าปลาสวายช่วยกูเฮีย What the fuck? แล้วกูก็นั่งคุยกับพ่อกูแหละเรื่องที่แกพูดเรื่องทำงานสมัยเก่าอะกูก็บอกเออ ต่อกูเลยว่าพ่อ ไอตอนที่ผมจมน้ำอ่ะ ปลาสวายเนี่ย ช่วยดันผมมาเนี่ย พ่อเลยว่าสวายพ่อมึงอ่ะกูอะไรมันมาช่วยมึงเองว่ะเอ้าเลยไอผมก็เข้าใจผิดมาตั้งนานว่าปลาสวายช่วยผมมันอ่ะ
อ๋อมึงเข้าใจผิดมาเจ็ดปี
ใช่
ว่าปลาสวายดันมึงขึ้นมาจากน้ำ
ใช่ หากูยังงงอยู่ปลามันช่วยกูยังไงวะ
ดูหน้ามันเนี่ย
บุตรโพไซดอน บุตรแห่งโพไซดอน
เหี้ยเอาข้อแมนเนี่ย
ทำ ทำท่าถึงทำท่าเลย
ทำท่าถือดิ
นั่นไงใช่เลย
As its king. Do the gods make known their will.
เอาข้อแมนดีเอาข้อแมน
อ่าเอาเข้ามาในดำดงดิ่งจุ้มเลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้วพ่อเวลาเสร็จมึงรู้สึกไง
กูว่าโอ้โหกูเข้าใจผิดมาเจ็ดปีเหรอวะกู
อ่ะถ้ามึงถ้ามึงไม่ถามพ่อมึงวันนั้นวันนี้มึงจะเข้าใจผิดไหม
ก็นี่ก็ยังเข้าใจอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
เข้าใจผิดว่า
ปลาสวายช่วยกู
เช่มึงลอยขึ้นมาจากน้ำ
ใช่
ไอ้เหี้ย
คือคือกูอ่ะ กูกูจมน้ำใช่ไหมความรู้สึกกูอ่ะเหมือนแบบว่ามีคนดันขึ้นมา ทั้งๆที่กูขึ้นน้ำได้กูเห็นพ่อกูลอยน้ำอยู่งั้นแหละ แต่กูไม่คิดว่าพ่อกูช่วยไงกูคิดว่ากูคิดว่าปลาสวายแม่งดันกูขึ้นมาบนน้ำเหี้ยแม่ง แม่ง คิดได้ไง
มึงคิดได้ไง
กูเพิ่งกูกูเพิ่งจะมารู้ความจริงตอนกูอยู่มหนึ่งนี่แหละ
งั้นถ้ามึงไม่ถามก็คือมึงเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตเลยนะ
ใช่
แล้วมึงไม่คุยกับปลาแล้วก็ไปเวลาไปเล่นน้ำไปคุยกับปลา
ฮัลโหลกินอาหารปลาไหมเดี๋ยวเคี้ยวให้แบบคุยประมาณนี้
คุยกับปลาด้วย
ใช่แล้วมันก็ทำ ประมาณว่ามันด่าพ่อมึงอะพ่อมึงอะพ่อมึงอะประมาณนี้
แล้วไม่ตอบอย่างนี้อ่ะ
ใช่ ก็เรื่องของผมก็จะมีเรื่องประมาณนี้
นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเจอ นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้รอเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่กับเขาที่ไหน นานเท่าไรที่ไม่ได้ยืนข้างเธอ นานเท่าไรที่ไม่ได้กุมมือเธอ ใจฉันแตกสลายเมื่อเขายืนอยู่ข้าง